สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกๆท่าน ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนก็อยากจะใช้โอกาสนี้ขอบคุณคุณหมอ พยาบาล ตำรวจ และข้าราชการทุกๆท่านที่ยังทำงานหนักอยู่ทุกๆวัน เพื่อรับใช้และช่วยเหลือประชาชนชาวไทย ที่กรุงนิวยอร์กนี้ก็ยังเป็นที่ที่มีคนป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า มากที่สุดในสหรัฐอเมริกา มีคนป่วยประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน และในจำนวนนั้นก็มีคนล้มตายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ทางรัฐบาลนิวยอร์กก็เลยออกกฎมาว่าห้ามประชาชนออกนอกบ้าน นอกจากจะไปหาหมอ หรือว่าไปทำอะไรที่มีความจำเป็นจริงๆ ถึงจะมีคนเสียงานเสียรายได้ตกงาน ก็เป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวม ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าช่วงนี้รัฐบาลไทยก็ออกกฎมาว่าห้ามประชาชนออกนอกบ้านระหว่างสี่ทุ่มกับตีสี่ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ดี แต่ก็ต้องคำนึงด้วยว่าคนเราก็มีการติดไวรัสได้ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ผมว่าควรจะระวังมากกว่านี้ อาจจะต้องใช้นโยบายเหมือนที่นี่หรือที่อิตาลีที่ห้ามประชาชนออกนอกบ้านนอกจากจะไปหาหมอหรือทำอะไรที่มีความจำเป็น อาจจะถามได้ว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ ในเมื่อเมืองไทยเนี่ยมีสถิติออกมาว่ามีคนป่วยแค่ สองพัน คน แล้วก็มีคนเสียชีวิต สิบเก้า คน แต่จำนวนนี้อาจจะออกมาต่ำเกินไป ในประเทศไทยนั้นมีการตรวจคนไข้ประมาณวันละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คน แต่ในต่างประเทศนั้นอย่างเช่นในอเมริกาตรวจวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน การที่เราตรวจน้อยสถิติหรือตัวเลขมันก็ออกมาน้อย อาจจะไม่ตรงกับความจริง อัตราการติดหรือติดเชื้อก็ยังอาจจะมากกว่าที่เราคิดได้ ในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่รัฐบาลควรจะให้ข้อมูลสำคัญกับประชาชน มีความโปร่งใส แล้วก็นึกถึงประชาชนควรจะมีนโยบายต่างๆที่ช่วยเหลือประชาชนที่เสียรายได้ที่ตกงาน และช่วยเหลือธุรกิจต่างๆให้กลับมาได้หลังจากโรคโรคร้ายนี้ไปแล้ว ขณะนี้พวกเราทุกคนก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ได้กับสังคม การที่เราไม่ออกไปข้างนอก เก็บตัวและทำตามนโยบายของรัฐบาลนั้น ก็เป็นการละทิ้งในสิทธิส่วนบุคคลของเราเพื่อส่วนรวม ขอให้ทางรัฐบาลและ และข้าราชการทุกท่านจงซาบซึ้งว่า สิ่งที่ท่านได้รับจากประชาชนนั้นมีคุณค่าและตอบสนองประชาชน ด้วยนโยบายและการปฏิบัติที่จะตอบสนองความเชื่อมั่นและความเสียสละ จากประชาชนด้วย ผมก็เข้าใจว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่เราจะหวาดเกรง ตัวผมเองก็ เป็นคนที่ทำงานเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่มาประเทศนี้ ก็เข้าใจว่าการที่เราไม่มีงานทำหรือการที่เราเสียรายได้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ผมก็มีมีความเชื่อว่าประชาชนชาวไทยทุกคน เป็นผู้แข็งแกร่ง ทำงานด้วยกันได้ จะได้จะประสบผลสำเร็จผมก็อยากส่งความรัก แล้วก็ความเป็นห่วงให้กับเพื่อนๆชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ